สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ มาลงพื้นที่ที่จตุจักรครับ จะว่าแล้วพื้นที่บริเวณนี้ วันธรรมดาก็รถติดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็อยากให้รถติดเหมือนกันนะครับไม่ใช่อะไรครับพ่อค้าแม่ค้าตลาดจตุจักรตลาดอตกเนี่ยเขาได้ขายของได้บ้าง วันนี้ก็ไปเยี่ยมที่ตลาดอตก นะครับแล้วก็มาเยี่ยมที่ตลาดนัดที่จตุจักรครับ กำลังจะบอกว่า มาลงพื้นที่ไหนอันดับแรกก็ไปดูปัญหาเรื่องน้ำ ผมจริงจังเรื่องน้ำจริงๆครับ เพราะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเกิดเราแก้ปัญหาเรื่องน้ำ เปลี่ยนน้ำเน่าให้เป็นน้ำดี เปลี่ยนน้ำท่วมเป็นน้ำไม่ท่วมเปลี่ยนน้ำทะเลหนุนเป็นน้ำทะเลหนุนที่เราสามารถควบคุมได้ตรงนี้แหละครับอะไรในกรุงเทพก็ดีไปหมดแน่นอน หลายๆท่านเดาถูกนะครับว่าตอนนี้ผมไม่อยู่ที่ พื้นที่ไหน สวนจตุจักรครับ สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่แถวนี้ครับ บ้านคุณแม่เนี่ยอยู่ในซอยวิภาวดีสาม ตัดกับวิภาวดีห้า พื้นที่แถวเนี้ย อะไรก็ดีครับคือไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็สะดวกไปไหนก็สะดวกแต่ปัญหาก็คือฝนตกแป๊บเดียวน้ำเนี่ยเข้าซอยเลยอยู่กันไม่ได้เลยครับ วันนี้จะมา ชวนคิด ว่าเราจะแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเวลาฝนตกมาแป๊บเดียววิภาวดีท่วม ลาดพร้าวต้นก็ท่วมนะครับและยิ่งตอนนี้มีสถานีรถไฟที่เป็น Grand Station ที่บางซื่อด้วย กำลังจะบอกนะครับว่า ยิ่งมี ความหนาแน่นยิ่งมากขึ้นน้ำก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันถูกไหมครับเพราะเมืองมีการพัฒนาแล้วจะเห็นว่ามีคอนโดมิเนียมใหม่ๆเกิดขึ้นหมด ในอนาคตมองไปรอบๆนะครับก็จะมีแต่ตึกสูงและแบบนี้ จะมีพื้นที่ไหนระบายน้ำล่ะครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ฝนตกก็ยังจะท่วมหนักเหมือนเดิม เดี๋ยวจะ เมื่อพาลงพื้นที่แล้วถือว่าไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ เส้นพหลโยธินก่อนนะครับ พหลโยธินนี่สายหลักเลยมีรถไฟฟ้า แล้วก็ตัดด้วย วิภาวดีใช่ไหมครับ แล้วก็ ลาดพร้าว ตรงนี้ก็กำแพงเพชร ครับ นี่อตกครับ แล้วก็มี คลอง บางซื่อ คลองบางซื่อก็จะไปเจอที่ ตรงนี้ก็มีอุโมงค์ยักษ์ หลักการอุโมงค์ยักษ์ทำถูกนะครับ ต้องบอกว่าหลักการนะครับ คือปัญหา ของ ทุกที่บางทีหลักการถูก แต่ว่ามันไปเสียเรื่องรายละเอียดครับ หลักการของอุโมงค์ยักษ์อันนี้นี้ก่อนนะครับนี่สวนจตุจักร นะครับ อันนี้ถนนลาดพร้าว ถนน วิภาวดี นะครับอันนี้ พหล โยธิน เขาเรียกห้าครับห้าแยกลาดพร้าวนี่เซ็นทรัลใช่ไหมครับ เซ็นทรัลอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ตอนนี้ห้าแยกลาดพร้าว นะครับตรงนี้ก็ สถานีรถไฟฟ้า หมอชิด ทำไมต้องวาดภาพ เมื่อเราเห็นภาพเห็นไหมฮะเราเห็นภาพรวมออกปัญหาทุกอย่างเนี่ย มันจะง่ายเข้า แต่ถ้าเกิดเรามองภาพไม่ออกเนี่ย ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นแก้ปัญหาอะไรได้แล้วครับเพราะงั้นทุกปัญหา ไม่ว่าเป็นปัญหาเชิงกายภาพ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราวาดภาพออกนะ เราก็จะสามารถลงไปถึงปัญหาและวิธีแก้ปัญหาได้ แถวๆนี้น้ำท่วมครับ เวลาฝนตกมาทีปั๊บเดียววิภาวดีน้ำก็จะท่วมแล้วนะครับลาดพร้าวไม่ต้องพูดถึงแถวนี้ไม่มีเหลือเลย เนี่ยคือพื้นที่ที่ น้ำท่วมมาก ไม่ต้องพูดถึงปีห้าสี่นะครับมาถึงแถวนี้เลยสมัยก่อนผมอยู่แถวนี้ครับ นะครับ คลองแถวนี้คลองหลักชื่อคลองบางซื่อ อุโมงค์ยักษ์เนี่ยพยายามจะรวมน้ำให้ได้ แล้วส่งคลองบางซื่อ ออกแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดจุฬาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ปัญหาคือไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอเพราะพื้นที่ตรงนี้ใหญ่มากๆใหญ่สิครับลาดพร้าวเนี่ยจากตรงนี้ไปอ่ะ ไม่มีพื้นที่รับน้ำแล้วครับไม่มีเลย วิภาวดีวันนี้ก็ไม่มีพหลโยธินไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้มีแต่คอนโดมิเนียมราคาแพงขึ้นไปถึงซอยอารีจนไปถึง อนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมครับ แต่มีอยู่พื้นที่หนึ่ง นะครับที่สามารถ ที่จะพอที่จะรับน้ำ เวลาฝนตกที่ก็มีวาทกรรมว่าน้ำท่วมรอระบายครับ แต่น้ำท่วมรอระบายปัจจุบันไปรอระบายในซอยเพราะในซอยต่ำนะครับ หรือไปรอระบายอยู่บนถนนแบบนี้ไม่ได้ครับ ต้องไปรอระบายที่อื่นถูกไหมครับที่ไหน หลายๆท่านบอกว่า ถ้างั้นก็มารอระบายอยู่ในสวนจตุจักรให้ท่านดูตรงนี้พร้อมกันครับ ท่านดูถนนไหมครับ ดูถนนข้างหน้า ทะเลสาบ ในสวนจตุจักรอยู่สูงกว่าถนนครับ ท่านสังเกตได้ไหมครับมองให้ดีฮะ จะอยู่สูงกว่าถนนและอยู่สูงกว่าซอยอีก แสดงว่า น้ำจากซอยที่อยู่ต่ำไม่สามารถมาถึงตรงนี้ได้แล้วครับ นี่เป็นระบบปิด ใช้ในเรื่องของ พักผ่อนหย่อนใจเท่านั้นเอง ไม่สามารถใช้เป็น เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้เพราะเห็นไหมครับระดับสูงกว่าข้างนอก น้ำไม่สามารถไหลจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงได้ถ้าไม่ใช้ระบบปั๊มนะครับกรุงเทพเลยต้องพึ่งระบบปั๊มปั๊มเสียที่ไหนกรุงเทพก็จมน้ำที่นั่น นะครับ ที่จะทำยังไงครับ เราเห็นแล้ว ว่าแถวนี้ ไม่มีพื้นที่รับน้ำเลย อุโมงค์ยักษ์ยังไงก็ไม่พอเพราะพื้นที่ใหญ่มากแถวนี้ไปถึงลาดพร้าวนะครับพหลโยธินวิภาวดี ตกแป๊บเดียวใต้ดอนเมืองโทเวน้ำก็ท่วม มีพื้นที่อยู่ตรงนี้แหละครับ มีพื้นที่ตรงนี้แหละครับ มีทะเลสาบอยู่ โอ้ทะเลสาบใหญ่ครับ ข้างหลังเนี่ยครับ ใช้เฉพาะพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้นเองเสียดายนะครับ ในต่างประเทศทุกพื้นที่ใช้คุ้มครับ ตรงนี้เราสามารถทำเป็น แก้มลิงใต้ดินได้แก้มลิงใต้ดินเป็นยังไงครับ หลักการไม่ยากครับ เป็นกล่องธรรมดาครับ กล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา เราตีสักความยาวหนึ่งร้อยเมตรโอ้ยสบาย นี่เกินร้อยเมตร ความกว้าง ห้าสิบเมตร ความลึก ยี่สิบเมตร หนึ่งร้อยคูณห้าสิบ คูณยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งแสนป่ะฮะ หนึ่งแสนลูกบาศก์เมตร นี่คือกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างใต้ หลักการง่ายมากครับ เหมือนที่เราทำสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินได้แต่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนั้นยากกว่าหลายเท่าครับ เพราะว่าเขาต้องมีคนลงไปใช้บริการต้องมีอากาศนะครับรถไฟฟ้าต้องผ่านมีความซับซ้อนและราคาแพงกว่ากันเยอะมากๆเรียกว่ายากกว่า วิศวกรไทยก็ทำได้มาแล้วอันนี้คือกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาที่อยู่ข้างใต้ กล่องนี้จะมาอยู่ ที่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้เลยใต้นี้เลยครับ ข้อดีของ แก้มลิงใต้ดินคืออะไรครับ เราสามารถนะครับ ต่อท่อเป็นปล่อง รับน้ำ ที่ลาดพร้าวตรงนี้เองครับ นะครับ หมอชิด ตรง บางซื่อได้ เวลาฝนตกมา มันไม่มีที่ไปอะครับ ก็เลยเกิดวาทกรรมน้ำรอระบายคือรออยู่นั่นแหละครับรอที่ไหนไม่ว่านะครับมารออยู่ที่บ้านผมเนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้ มารออยู่ที่ซอยคนก็เดือดร้อนเพราะงั้นแล้วเราไม่ยอมให้จะรอระบายอยู่บนซอยบนถนนได้อีกต่อไป เอามารอระบายอยู่ใต้เนี้ย ดีกว่าไหมครับ น้ำแห้งสนิท แล้วก็ประมาณการก่อสร้างนั้นปัจจุบันราคาถูกมากเพราะเป็นแค่กล่องสี่เหลี่ยมเอง แล้วเวลาฝนหยุดตก ก็ค่อยๆปั๊มน้ำออกมานะครับเข้าสู่ระบบคลองบางซื่อนะครับแล้วส่งออก ไปยังอุโมงค์ยักษ์ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้แหละครับอุโมงค์ยักษ์ ถึงจะไม่เสียเหลี่ยมไม่เป็นจำเลยแก่คนกทมอีกต่อไปย้ำนะครับหลักการอุโมงค์ยักษ์นั้นถูกต้องแต่ไปเสียท่ารายละเอียดครับคือน้ำไม่มาถึงอุโมงค์ยักษ์ เพราะงั้นแล้วตรงนี้แหละครับจะเก็บน้ำรอระบายไว้ก่อนที่แก้มลิงใต้ดินที่บริเวณสวนจตุจักรจะทำให้พี่น้องประชาชนแถวจตุจักรหมอชิดวิภาวดีพหลโยธินบางซื่อลาดพร้าว แห้งสนิทได้ครับ เนี่ยแหละครับหลักการแก้มลิงใต้ดินที่สร้างมาแล้วที่โตเกียวก็ทำมาแล้วนะครับอยู่ใต้ชินจูกุเลย นะครับที่สิงคโปร์ก็ทำมาแล้วนะครับอยู่ใต้ออชาร์ดโรด ที่มาเลเซียก็ทำแล้วนะครับที่ฮ่องกงใต้สนามม้าและเวลาก่อสร้างนะครับไม่ต้องเวนคืน พี่น้องประชาชนจะวิ่งได้หมดเพราะแค่ปิดบริเวณทะเลสาบเท่านั้นเอง เวลาสร้างเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ทำน้ำตรงนี้ให้ใส ง่ายนิดเดียวครับ
มีคุณน้อยถามมาว่า กล่องนี้คนไทยทำได้จริงไหมครับ
โอ้สบายมากครับ อยากจะบอกว่ากล่องนี้ ก็เหมือนสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแหละครับแต่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลึกกว่าครับ บางสถานีเช่นสถานีสีลม นะครับสถานีวัดมังกรลงไปลึกกว่าตั้งเยอะครับยังทำได้เลยเพราะงั้นกล่องลักษณะนี้ วิศวกรไทยทำมาเยอะแล้วเช่นที่จอดรถใต้ดินและวันนี้กล่องนี้ ที่ยากกว่านี้ก็ทำแล้วที่วัดเล่งเน่งยี่ ที่เขตป้อมปราบก็จะเป็นแก้มลิงใต้ดินแห่งแรกของกทมครับ คำว่าแก้มลิงใต้ดินนั้นต้องคืนพื้นที่นะครับไม่ใช่เปิดฝาไว้ถ้าเกิดเปิดฝาไว้ยังไม่เรียกว่าใต้ดินครับ ต้องสร้างเสร็จแล้วดูเหมือนแบบ สภาพเดิมคือไม่มีใครรู้เลยอยู่ใต้ดินตรงนี้แหละครับถึงจะเป็นระบบแก้มลิงใต้ดินซึ่งประสบความสำเร็จแล้วในเมืองอื่นๆที่ฝนตกหนักกว่าเราเคยเจอวิกฤตมากกว่าเราครับ
คุณธนชัยครับ คุณธนชัย สอบถามครับ เก็บน้ำใต้ดินจะพอกับปริมาณน้ำฝนที่ตกไหมครับ
ถามดีมากครับหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรพอประทังได้เยอะครับคุณธนชัย นะครับแต่การที่จะช่วยให้กรุงเทพมหานครแห้งนั้นยังต้องใช้ระบบปั๊มอยู่ การที่ช่วยได้หนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรคุณธนชัยครับโอ้โหช่วยได้เยอะมากนะครับเรียกว่าไม่ใช่ล้อเล่นเลยจะทำให้น้ำรอระบายบริเวณนี้จะไม่รอระบายเลยเพราะจะลงตามปล่องวุบ วุบวุบลงมาเลยตรงนี้เห็นผลชัดเจนครับ
ใช้เวลาก่อสร้างนานแค่ไหนครับ คุณณัฐยาครับ
เนื่องจากเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาครับคุณณัฐยาเวลาเขาก่อสร้างครับก็ทำผนังไว้ก่อน เป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็ปิดล้อมสี่ด้าน จากนั้นแล้วค่อยๆขุดขุดขุดดินออก พอขุดดินออกปั๊บเขาก็หล่อพื้น พื้นกล่อง พอหล่อพื้นกล่องเสร็จเขาก็มาปิดฝาแล้วก็คืนพื้นที่สวยงามแบบนี้ครับ ใช้เวลาจริงๆแล้วประมาณไม่เกินหนึ่งปีจริงๆแล้วทำได้ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวว่าจะไปเดินสวนรถไฟต่อนะครับวันนี้ชวนมาเดินเล่นที่เขตจตุจักร นะครับแล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพไม่ได้เจอเป็นที่แรก แต่หลายประเทศเจอหนักยิ่งกว่าเราเขาทำมาได้มาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมมั่นใจนะครับว่าเปลี่ยนกรุงเทพแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้น เราทำได้แน่นอนครับ